คุณก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ค่ะยุคนี้เป็นยุคของอะไรยุคนี้เป็นยุคของความเชื่อคุณอย่าลืมปีนี้เริ่มปีนี้เลยนะเป็นปีของความเชื่อเพราะฉะนั้นพลังงานของความเชื่อเป็นมวลรวมมากตอนนี้ค่ะไปดูนะคะหลายๆวัดกำลังสร้างทาเทวสวุวรรณหลายๆวัดโอ้โหมีองค์พญานาคขึ้นเต็มไปหมดเลยหลายๆที่อยู่บนปา่าบนเขาบนดอยมีพญานาค คนขึ้นไปสร้างคนบุญขึ้นไปสร้างพญานาคบนเขาบนดอยแล้วอยู่ๆก็มาเห็นหินที่เป็นพญานาคที่เขาไปไหว้กันทุกคนเห็นไหมทําไมที่ผ่านมาไม่เห็นทําไมทําไมอยู่ๆถึงเริ่มเห็นเริ่มมีเริ่มเกิดขึ้นทุกอย่างค่ะเมื่อทุกอย่างพร้อมเมื่อทุกอย่างถึงพร้อมทุกอย่างก็จะปรากฏเพราะฉะนั้นปีนี้ค่ะเป็นปีแห่งความเชื่อเป็นปีแห่งความศรัทธ,ธาเป็นปีแห่งองค์เทพะค่ะมีพลังสูงมาก เพราะทุกคนในโลกอะคะ่ะตอนเนี้ยทุกมุมโลกรวมตัวกันให้พลังความเชื่อรวมตัวกันกราบไหว้รวมตัวกันแบบขอพรรวมตัวกันแบบเยอะมากอะทุกคนก็มีทั้งของจริงของปลอมอันนั้นอย่างอันนั้นก็แยกแยะออกไปนะคะมันเกิดพลังมวลรวมแล้วเมื่อไหร่ที่เรามีพลังมวลรวมรวมกับเขาด้วยทุกคนว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละค่ะเขาโชคดีเราโชคดีด้วยเขาได้ของดีเราได้ของดีด้วยเขารวยเรารวยด้วย ะะเขารวยเรารวยด้วยเพราะฉะนั้นใครมีอะไรนะคะทุกคนฟังไว้บูชาพกติดตัวห้อยคอหรือถ้าไม่สะดวกพกติดตัวก็เอาไว้ในจุดที่คุณสามารถกราบไหว้ขอพรอได้บ่อยๆอ,อะไรประมาณนี้มีสักหนึ่งนะคะเป็นหลวงพ่อก็ได้หลวงพ่อคูณหลวงพ่อฤาษีลิงดำคือได้หมดนะคะทุกคนนะคะ เป็นหลวงพ่อก็ได้เป็นครูบาอาจารย์ได้หมดเลยหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หมดเลยจะพกติดตัวหรือจะเอาวางให้เห็นเด่นชัดเพื่อให้เราได้กราบไหว้ได้เด่นชัดก็ได้นะคะอาสาธุสาธุสาธุนะคะ